กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี โมสุขุสุคนสิเป็น เอฟ ซี อยู่ฝั่งลาวหรือว่าอยู่ฝั่งไทยทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดคือเก่าก็อยู่ที่นาอ่าพ่อตู้ก้อนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาหาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่อยู่เรือนมื้อนี้เนาะเพิ่นออกไปข้างนอกก็บ่ฮู้เพิ่นบอกไปหยังทุกคนเนาะตอนนี้เพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ <coughs> ประตูมาแล้วทุกคนเพิ่นน่ะแต่งตัวหล่อทุกคน
จ้าสวัสดีมาโต้
เออ
สบายดีพ่อตู้
เออ
ป้า
<laughs> ไปได้ทาง
แต่งตัวโลมานี่
ไปชงหักไม้ให้เขา
โอ้ส่งไปใส่ตุ
ไปเวียง
อ๋อไปไกลเนาะ
เออไปผากน้ำออลชิด
อืมฮอดไว้อยู่ดอกเนาะฝากอ่าคนส่งด่วนไปเนาะ
เออ
โอ้หักฝากหักไม้ขึ้นไปเวียงทุกคนแต่ว่าทางนี่ไปไหนประตูไปง่ายมาง่ายอยู่บ่
นะ
เส้นทางนี่ไปได้ไดไปมาง่ายอยู่บ่
ถามบ่
แม่นแม่น
เออก็บ่ยากปานใดใด
โอ
ธร้รมดา
ใครอยู่ช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยตกมาแล้วเนาะ
มันเข้าแต่เหิงเลยเด้ผลนี่
อืม
เข้าก็บ่ได้หนึ่งนี่
ซื้อมาแต่พุ่นบ่
ชื่อ ชื่อมาแต่ตลาดพุ่นแหล้ว
อันนี้ก็ซื้อมาแต่ตลาดหมดเลยบ่นี่
ประตูท่านได้กินข้าวบ่
เออ ฮะ
ประตูท่านได้กินข้าวเที่ยง
บ่แล้วเขาเขาเที่ยงเขาเช่าบ่ได้กินจักอันใดมานี่ได
ป้าเจ้า
เอาเลย
ไปเลยเลยโลด
ข้าวก่อนประตู
<laughs> โดยโดย
เหตุนั้นมันยากบ่ได้นึ่งเข้า
ผู้เดียวเนาะตู้เนาะ
เออคนผู้เดียวมันยากวันนี้ล่ะ
อยู่ผู้เดียว ไปนั่นแน่อยู่นี่แน่
จักเฮ็ดอะไรอย่ามาลดสุปุกสมปุย
อืม
อย่ามาอดทนพยายามก่อน
โดยโดยโดย
มันที่มีดอกมือมันอันนั้นก็ดี
แม่นแม่นแม่นมันก็ต้องมีมือหั้นแหละเนาะ
ความถูกข์ให้มันถูกไปซะก่อน
โดยโดย
บัดนั้นเขาจังค่อยๆไปดอก
อืมอืมทุกคนมาแต่ฝากเครื่องอยู่อนุชิตฝากหักไม้ขึ้นเวียง
ยังอีกนี่
ยัง
อยู่
ยังอยู่ไสตู้
มุกคนอีกได้ตากตากแม่แล้วอยู่หมกนะ
โอ้
จากเมื่อใดน่ะจะพาไปหมกคนอีก
ป๊าโตสิฝากข้ามโค้งนี่ได้ทุกคนมานี่ไปมุกดาหารได้บัดนี้หักไม้พ่อตู้ก้อนอืมพ่อตู้เพิ่นก็มีหักไม้ดีหลายอย่างเลยทุกคน <coughs> เครื่องหมักทูฟูเพิ่นเป็นหมากสับสิกินอ่ะทุกคนเนาะมาสองคนคือเก่ามานี่
บ่ได้อันนั้น
ถือหยังพ่อตู้
ฮะ
ถือกระปุกหยังหั่นน่ะ
นายมักเนาะ
นั่นตะเวนเออประตูก็มากินบ่อันนี้นะ
อืมอืมตะเวน
แบบนั่งอยู่ล่าประตูเนาะเก็ดไปนำ
อืม บ่เจือดชื่อ
อืม
ถึกแล้วพ่อตู้
มา
โอ
วาน้
โอ้เมื่อวานนี้บ่เจ็บมาหา
อืม
โอ้
มาวานนี่บ่เจือด
โดย
เอา
มาเป็นพ่อตู้
เขา <coughs> เขาอยู่เลี้ยง
อื
หักไม้ดีหยังตุ
ม
<coughs> อยู่กระเพาะ
ดีกระเพาะโอ้ หักไม้ดีกระเพาะอ่าทุกคนเนาะผู้ใด
อืม
มาปี
เป็นกระเพาะเนาะแบบบ่เซาจักเทื่อจังซี้เนาะแบบเออประตูเพิ่นมีให้เด้อทุกคนเด้อ
เออ อันนี้ยากระแพะแก้กระเพาะนี่มันมันถือคู่คู่อันรถได้
อืมหลาย
เพราะว่า มันครบ หากไม่อันนี้มันแก้กระเพาะมันครบ
อืม
มันบ่แม่นคือเขาจ่าย น้ำหมูหันได้อันนี้มันนั่น
น้ำประตูนะ
อันแก้อันกระเพาะน่ะมัน แปลว่าชามหูฉี่ตาห้าขี้
โอ
จำน้วนหางไม้อันนี้น่ะมันแก้กระเพาะโดยกงโลด
อืมอืม
สิกระเพาะหยังก็ตาม
อืม
เขายังกะละกะเซาแม่นบ่
อืม
โอ
เช้าเบิดเนาะประตู
้ โดยโดยโดย
ชามหูฉี่ตาห้าขี้น่ะบ่แม่นว่าชามหูน่ะหูหยัง อืม
อืม
หูหยังแน่เพิ่นว่ามันจากชามหูนั่น
อืม
อืม โลก ชามหูก็บ่แม่นอันนั้นดอกไม้นั่นแหละชามหูก็ดีไม้ไม้หูลิงเนาะ
โอ
โอ้
เพิ่นก็หูคือกันแม่นบ่
้
หูเสือ
โดย
อืม
โอ
ปอหู
้
เพิ่นก็ฮ้องว่าอันชามชามหูเลยเด้นี่
เออ แม่นแม่นแม่น
ชี้ตาบัดนี้ตาไก่ตากวางตาปลาตาเสือบัดนี่
อื
อืม
เอ้า กกนั่นกกตาไก่ตากวางนั่นตาเสือ
ม
อืม
อ
นั่น เอือเพิ่นจังว่าชามหูชี้ตาห้าขี้ห้าขี้น่ะขี้หมูขี้ไก่
ม
เออ
โอ้
ขี้ ไม่หยัง อัน โอ้ย
อิหยังประตูลืมบัดนี้จำบ่ได้
ลืมแล้วลืมแล้ว
จำบ่ได้
ไปหา ไปหากันจนได้จดเอาได้
อื
ลืมเลยเนาะมัน
มมันหลายอย่างเนาะประตู
เวลาเฮาไปหานั่น มาแล้วคันว่า ขี้หมูก็ได้แล้ว
ขี้หมู
อืม เออขี้ไก่ก็ได้แล้ว
ขี้หมูแท้ๆนี่ประตู
ฮะกกขี้หมูนั่นน่ะเอ
ขี้หมูแท้ โอ้
ขี้หมู
ไม่ขี้หมูนั่นอันนั้นแหละ
เนาะอย่าเข้าใจผิดเดะ
ชามหูนั่นขี้ตาห้าขี้
โอ
เออ
ขี้นั่น้ คือไม่ขี้ไก่นี่กกขี้ไก่น้ำโคกนั่นนี่รู้จักบ่กกขี้
เออ
เออ
ไก่นั่น
บ่บ่รู้ซ้ำ
อันนั้นแหละฮะ ห้าขี้น่ะบ่แม่นว่าสิไปเอาขี้ไก่ขี้หมูในบ้านเฮานี่เลย กกขี้ไก่ขี้หมู
โดย
อืม
เอ
โดยโดยแม่นแม่นเนาะ
ตาก็ตาไก่ตากวางตาเสือ
อ
ตาป่า
อืม
เออเนาะประตู
อืม
อ
กกตาป่านั่นื
ม
กกตาปลากกตาไก่
กกตาไก่ตากวางนั่น
อ
เอามาน่ะจังว่า
ืม
เออ
ชามหูชีตาคันว่าหาแก้กระเพาะนี่ถือเบิดกับครูอารมณ์นั่น
โอ
คันหาครบเบิด้น่ะชามหูชีตาหาขี้น่ะ
บ่ว่าสิเป็นกระเพาะหยังเซาเบิด
เช้าเบิด
โอ้
โอ
กันว่าคนเป็นกระเพาะน่ะเอาอันยานี่ไปกินแล้ว
อื
โอ้โกย
ม
มันจะเพาะหยังก็อยู่ในกระโตมันนั่น
เออ
ประตูมีบ่ซะทุกมื้อนี้นะ
ฮะ
นำประตูมีบ่ที่ประตูเว้ามานี่
อันยานี่นะ
แม่นๆ
กับนี้นั่นแหละของหามาเมียนอยู่
โอ้ แบบว่าเพื่อแบบ
เออ พ่อตู้ไปหาอยู่
จะเอาไปชงให้เขามานี่นะ
พ่อตู้ไปหาอยู่ไสพ่อตู้
อืม
เอาน้ำโคกน้ำดงเขานี่แหละ
เออ โคกแถวนาพ่อตู้นี่
เออโคกแถวนานี่ก็ลายอยู่แปลว่าตาไก่ตากวางตาป่า
โอ
อ่าขี้ไก่แห้งบูดน้ำโคกอันนี้นะ
้ บ่
โคกกันขี้ไก่นั่น
คือหยัง เริ่มใหม่
อึดหยัง
คือหยัง
บ่แม่นว่าไปหาเห็นบ่หมอหยังก็คนในเชโนนี่
โดย
ไปขายไปขายหางไม้นี่แหล้วไปขายตามบ้านนอก
อืม
ไปแล้วมันเบิดหางไม้เบิดแล้วบัดนี้
อืม
อืม
ไปเห็นขี่แบ้บัดนี้เก็บเอาขี่แบ้ก็ใช้ถุงยางก็ไปขายอีก
เอาอีกเลย แฮ่งโหดนะนี่
โอ้ยตัวเองว่ามันมาเว้าสู่พังหมอนี่กับหมอนี่เนาะยกได้ขายได้เงินแล้วเป็นพ่อมันว่า
<laughs> เนาะ
ห่อสองพันกีบ
สร้างว่าแท้
อื
ก็ขาย
ม
ขี่แบ้มันบ่ได้อึดเด้น้ำน้ำโคกมันว่ามันเป็นหมู่ไปอยู่
เนาะพ่อตู้
แม่นแหล้วเนาะเราขี้แบ้เนาะ
แต่มันขี่แล้วกันขี่ตัวนึงแล้วมันก็กองกองอยู่มันว่าโอ้
เออ แม่นความเพิ่นเว้าแหล้วพ่อตู้เอ้ย
มันตัวเลยเฮ็ดเอาแต่สิเฮ็ดไปเนาะว่า
เออ
อืม
ไปพ่อกันคนเขาก็ขายหางไม้ตัวเองก็ขายหางไม้นะ
โดย อื
แล้วไปพ่อกัน
ม โดย
ขายหยังอ่ะอันอันใหญ่เขาว่าขายหักไม้พื้นเมืองแล้วยาพื้นเมืองแล้ว
อืม
เออเขาว่ามันค่อยเบิดหางไม้เก็บเอาขี้แบ้
เอาเลย
ใช้ถุงไปขายเขาว่า
<chuckles>
เออให้โตมุโตเฮ็ดแบบนั้นแหละว่าจักหน่อยเขาสิบ่ชื่อของเก่ง
คนซื้อก็บ่รู้บ่เนาะ <laughs>
อยู่ได้เงินแล้วเป็นพ่อเขาแม่นความแล้วแหละว่า
อืม
เออ
อืม
เนาะพ่อตู้ <chuckles>
หา หา หากินได้สบายนะแบบนี้เนาะ ผู้หาขายหั้นเนาะ
อืม เฮาวัดมาเฮาเฮ็ดแนวเขามักได้ยาเฮา
อื
อืม
มาแล้วเฮาก็แต่เมียผู้อยู่อันนี้แหละเขาเฮ็ดช่อยเด้
ม อืม
มาแล้วก็พันพันพันคืออันอันนี้แหละคือแก่นคูนเขาสิเคี่ยวมากนะ
อืม
ตากแดดตากเบิดตากแดดมาแล้วก็หาสมมุติว่าหักไม้อันนี้บ่แม่นว่าไปหาหักไม้นั่นบ่แม่นบ่ถูกใด
เออ
เป็นจั่งใดประตู
เมื่อยพ่อตู้
มันบ่แม่นมันบ่ถูกใดสมมุติว่ามื้อนี้เนาะ
อืม
วันพฤหัสเนาะมื้อนี้
โดย
ยามเช้ามันอยู่ไสย้อนฝ่ายอยู่ไสพิษยานั่นบ่แม่นว่าไปฮอดเอากกไม้อันนี้ดีอันนั้น
บ่
เอาโลดบ่
เอาโลดบ่ได้ได
บ่ได้บ่ โอ
โอ
ยามเช้าอยู่ฮาก
้
้
ยามเที่ยงอยู่ใบยามค่ำอยู่ลำ
โอ้
เออ
โอ้
กลางคืนอยู่ฮากอันอยู่อันแก่นแล้วแต่มันสิอยู่ได้ผิดมันใดคันเอาบ่ถูกผิดยานั่นกันเจ้าสิไปกินร้อยหม้อก็บ่เช้าอีกเป็นหยังก็ดี
โอ้ โอ้
ของผิดมันอยู่นะหั่นเด้วันนั้นแม่นบ่ยามยามมันยามมันอยู่อีกบัดนี้
โอ
เอ้อตอนเช้าอยู่หั่นตอนสายอยู่หั่นตอนค่ำอยู่หั่นกลางคืนอยู่หั่น
อื
มื้อนั้นน่ะ
อืม
ม
ไปฮอดแล้วก็ปลุกอีกบัดนี้
มียามอีกติ ปลุกอีกบ่พ่อตู้
ปลุกแล้ว
บ่สร้างว่าแท้พ่อตู้
อืม ปลุกเอาอันหักหักไม้น่ะ
เออ
บ่แม่นเอาไปฮอดโอ้หักไม้นี่มันดีอันนั้น
เอานะติ
อันพิษมันอยู่ใช้ว่าฉันอยู่
โอ
หักบ่หรืออ้ยู่ลำ
คิดว่าไปแล้วก็ถากเอาโลดพ่อตู้
ขุดเอาโลด พันเอาโลดบ่แล้วปลุกอีก
เออ
โอ้
อืม
โอ้ ๆ ๆ ปลุกเอาอีกพุติพ่อตู้ อื
ชั้นใดเรื่องอัน
ม
หมอนั่นแม่นแล้วเจ้าอันเฮ็ดหยังอันเฮ็ดงมงายไปนั่นไปขายให้มันบ่ดีเขาก็บ่นิยมเจ้า
อืม
ก็ซื้อแต่เดียวเนาะ
อืม
อืมไผกินเช้า
แม่นแล้วพ่อตู้เอ้ย
ไผกินเช้าแล้วก็
เออ
ชื่อเชียงเจ้าก็โด่งดังไปเห็นบ่พระลานกับวัดบ้านข่อยนี่ใกล้ไกลไปบักใจบักใจเนี่ยมันเมียมันเอาชาวบัวนี่อยู่พระลาน
โดย อืม
นำมาฮอดเฮือนข่อยพี่
ป๊อ
โอ้
เนาะพ่อตู้อยู่พะลาน
ไปตะบิดนี่เอาแม่เฮ้ยห้องเชี่ยวได้
อื
อืม
มึงขายยายังเชี่ยวเพิ่นโอ้ยาหลายแนวแหละยายาแก้กระเพาะมีมีวะ
ม อืม
นี่ห่อหนึ่งตะกี้นั่นห่อหนึ่งคือว่าขาย สองพัน กีบนี่นะ
โอ
ต่อห่อหนึ่ง
<laughs> ตะกี้เนาะ
้สองพันกีบ
ตะกี้นั่น
พอแล้วตะกี้
ห่อนี้ห่อ สองพัน สามห่อ ห้าพัน
อืม
มันเอาห่อเดียว
อื
ห่อเดียวเอาให้เมียเด้บัดนี้
ม โดย
เมียต้มกิโลไข่ตีบัดนี้บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังนะใช่
เออเซาติพ่อตู้
ได้สองมื้อสามมื้อบัดนี้มาแล้วบัดนี้
อืม
มาเถียงมันอยู่ในนี่เด้ไข่ปักตูมโอ้นี่บ่เชื่อเพิ่นว่าเถียงมึงเอออยู่นี่แล้วมาโตหักไม้มึงอันกูเอาให้เมียกูห้าสิบ
อืม
ห้าสิบแล้วว่าซั่น
เออ
เจอกับพังห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนั่นเลยเอามันเช้าห้าสิบ ห้าสิบแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
ว้ายข้ากะลีเชียวเลย
เออ
อืมมามามากูสิเอาหลายๆเอากูสิเอาเป็นแสนแสนกีบตะกี้เนาะ
แม่นนะ
<laughs>
ป้าโธ่
หาบเมือติพ่อตู้
อืม
หาบโคลนเมือเลยเนาะ
ทง ผู้นี้ช้ำมันที่สั่งแล้วมันถือมา
<laughs>
กูสิมาให้มันต้มกินเบิดปีเบิดชาตินี่ว่าซั่น
เออ
เมียกูนี่ก็มันทรมานนะมัน
โดย
กระเพาะนี่ว่าซั่นมันเจ็บแล้วช้ำมือก็บ่เซา
อืมแม่นแล้ว แม่นแล้วพ่อตู้เอ้ย
อืม
อืม
เอาเมื่อรถมีจัดไปเลยตัวเองก็ดีขึ้นไปบ้านนั้นลูกสาวลูกสาวอยู่หนองบัวลาวเด้
อืม
ไปแวอยู่บ้านนาทรายไปแวเขาหนองบัวลาว
อืม
ไปแล้วก็ไปแวแล้วเหือนโอ้เสี่ยวมาแล้วมันว่าไป
เออ
มึงกินแบบไหนเสี่ยวกินข้าวกินนั่นชิ้นโชคหลอกโชคเลกมึงกินบ่ลาบหยังมึงกินเนาะเอาแล้วแต่มึงแล้วมึงจะเอามาให้กินบ่
อืม อืม เนาะพ่อตู้
อืมแน่นั่นได้
เออ
เพิ่นจะว่าคุณหมอวิชัยคาคุณว่าหมาวิทย์นอกครัว
อืม อืม
คุณหมอนี่บ่ชำคุณหมา
สร้างว่าแท้พ่อตู้
คุณหมากว้างกว่าคุณหมอ
คือว่าแนวนั้นพ่อตู้
เอ้า คุณหมานั่นเมื่อเช้าแบ่งแมลงแบ่งเด้เมื่อเช้ามาเฮ้ยไอ้เอ้ยอันอันลาบอันจนพร
เออ
เออเมื่อ เมื่อเช้าแมลงมาอ่าอันแกงแลนของหมาเขาหมัน
โดย เอ
แม่น
เจ้ามามันกว้างนั่น
อ
ได้กินน้ำคู่มือเด้บัดนี้
แม่นนะเว้าเรื่องหมาหมานนี่แม่นอยู่
คนน่ะมาใช้กินใช้ย่ำน้ำกันแม่นแล้ววะคุณหมอนี่กะคันเจ้าปัวเช่าเป่าดีเขาก็ว่าหมอ
โดยโดย
แม่น
อืม แม่นแล้วประตูเอ้ย
เออปัวบ่เช่าเป่าดีเขาว่าหมาเขาว่าขวัญอีก
แม่น
เนาะพ่อตู้
อืม คือข่อยนี่
แม่นความพ่อตู้แล้วบัดนี้
บ่แม่นว่าว่าประมาทหรอกกว้างขนาดเลยข่อยนั่นเป็นหมอนี่ไรทั้งนี้ก็ลูกเลี้ยงห้อยฮอดพ้นตาดจากกุดบ้านนาแม่นบ่
อืม เนาะ อื
บ้านทง
ม
ทำพระเอ้าเขาถือเนาะมานำข่อยเนี่ยนะ
อื
อืม
สิว่าอันนั้นเพียง
มหลายแรงเนาะพ่อตู้
อืมพูนฮอดนากุดจาน
โอ
อันนั้นพูน้
สมกับตู้มีชื่อเสียงเนาะ
ในเฮ้ยเมาแห้งหลายบ่นี่
เนาะ
อันเขาถืออันเป็นลูกเลี้ยงนั่น
อื
ผัวเช้าแล้วเขาเข้านำเลยเห็นบ่ก่อนเนี่ยผู้อันผีเขาล่างนั่น
ม โดย เห็นอยู่พ่อตู้
ก็ในบ้านกุดแค่นี่แล้ว
เอ
อืม
ก็ถือแล้วอัน
อ
ไปพูดฮอดบ้านโลกระพอกกระพุ้งไปทั่วเบิดแล้ว
จั่งมาหาตู้นี่แม่นบ่
อืม
จังจะเกี่ยวมาบัดนี้
โอ
เอ้อเนาะ
เอ้า
มาเซานำพ่อตู้นี้เนาะพ่อตู้
เออบ้านเช้านั่นนี่
เออ
เสียเสียไปแล้วนะเบิดแล้วหกล้าน
โอ
จะเสียนั่นขาย
้ อืม
หลายปานไหนวะฉันโอ้ยสองล้านได้
อืม
อืม
อืมค่อยขายช่วยค่อยสองล้านนะชินปืนไปว่าผัวเขาอะ
อืม
ผัวน่ะกับพวกเขาพวกอยู่ในหันเช้ามันเมาเรือนอีกคือเก่า
เออ เอ
โอ้ แบบหายบ่ขาดว่าง่ายก็เนาะ
เขาอีก
หายบ่
อ
อืมพี่นั่น
ขาดเนาะ
เออ ๆ
ปัดมาผัวน้ำพอตู้นี่รถมิดใช่ม้อยเลยพูดไปกรุงเทพเลยนี่อยู่น้ำผัวพูดแหละ
โอ
แน่
ฮันเด
้
เห็นบ่
เนาะพ่อตู้
อืม
เซาอีหลีเนาะมาปัวนำพ่อตู้นี่เนาะ
โทรมาแต่ละมื้อนั่นเอาไผบ่เช่าบ้านไว้เมาช้ำสี่สิบอันครอบครัวนั่นก็ย้อนอันนี้แล้วอีตาอันพี่สังอันผีปอบใหญ่อยู่บ้านห้วยเมาตะกี้นั่น
อื ม อืม
เอออัน
ไผพ่อตู้บ่รู้นะ
เอ้ยน้องเขา
เออ
เท่าพี่สังก่อน
เพิ่นยังอยู่บ่ซะทุกมื้อนี้
แล้วตายแล้ว
โอ้
ผีปอบเชื่อ
อืม
โอ
เบิดน้ำตระกุลเขานั่น
้ มัน
คันว่าไผนั้นเป็นแล้วก็แม่นโลด
บ่พ่อตู้
อันเท่านั้นอันเข้านั่น
โอ
ผีปอบเรานั่นตาย
้
อืม
ไปร้อยชาติพันปีแล้วก็ยังมาเข้าอยู่จังว่ามาถือนำนี่แล้วไม่เชื่อม้อยโลดนับ
อืม
โอ
จะบอกผีมาถือนำอันพอตู้นี่นั่น
้ อ๋
อืม
ผีให้ผีนาผีเฮือนผีชาติผียังกระตาผีหมอผีหมอ
อ โดย
มาโลด
เซาเบิดเนาะ
ชาวโลดบ่ได้
โอ
ผีหมอนี่อยากเยาอยู่เยอะๆนี่กันอยากเฮ็ดกับเขาบ่ได้ยากฮอด
้
โอ้
เขาบ่พรช้ำกันบ่เฮ็ดเอาได้สมมุติว่าเฮ็ดเอาผีผีบ้านั่นอันผีบ่ได้เทียมได้หยังกับพรไปนั่นเออจักแหละนั่น
โอ้ เออ
คันว่าผีเทียมนี่ เอาโกยเข้าไปนี่ นี่นะบ้านนนหางนี่นนหางมันนนแห่นี่หมอสิบเอ็ดหมอแม่นบ่
อืม โดย
ถูกแต่เข้านำบัดไปอันนำกันกับพ่อคนถี
อืม
ว่ากันทันในหนทางของเขานำไปชันมากลอกหาอันในบ่อนเขาอันเลี้ยงผีนั่น
อืม
อืม
ลิ้นไผ่ลิ้นมากลอกชิบเชลแล้วคนนั้นลิ้นนั่นจำบุญบ่แล้ว
เออ
บัดนี้มึงเด้อไปฮอดแล้วกูสิลองเบิ่งมันหมอนี่มันหมอแท้บ่หรือบ่
อืม
หลังเถื่อมันเฮ็ดเอาก็สิมีกูสิเฮ็ดให้มันบ่พอมันนั่งเฉยอยู่จนว่ามันนั่นพุ่นแหละโอ้เฮ็ดเบิ่งดูเขาว่ามันมันเก่งปานนั้นบ่เอาลองเบิ่งบ่กูสิเพิกผีนั่นออกจากเขาน่ะ
อืม
อา
อืม
ไปฮอดแล้วของเขาว่านเขาชานเด้เนาะ
อื
หมอเขาว่านเขาชานนี่ต่อจริงๆน้ำมันมีแต่เขาชานแล้วแม่นบ่
ม โดย
เก็บเอาเจ็ดเม็ดมาแล้วก็เสกมูลแทนเขาชานแล้วก็พูดก็ไปพูดแล้วนั่งเฉยยักน้อยกับนั่งเคี้ยวหมากเข้าไปหลบในคายออกมานั่งเอ้าเป็นหยังเป็นหยังที่ถามกันแล้วบัดนี้ผีบ่เทียมเฮ้ยเพิ่นว่าผู้นั้นก็ผีบ่เทียมเอาชูออก
เออ อืม
จากหน่อยพอคุชีก็ออกมาตัวเพิกออกเด้อผีอันนั้นอันนั้นนั่นเขาจักเขาไม่โตได้วะชนะ
อืม
อืม
เขาไม่โตได้วะพอคุณชีบอกเอาข้ามผีบ่เทียมเขาเดี๋ยวนี้บ่
อืม อืม
เออ
พอคุณชีบอกเอาแล้วเขาชิวจักบ่โยว่าบ่ได้แล้วหมอเขาเก่งเขาจักได้เขาเพิกหา
เออ
เดี๋ยวนี้เห็นกับเก็บเอาอีกบัดนี้ <coughs> ว่านเขาเขาอีกเทื่อที่สองมันแต่มาชูนจักชีแม่นเพียงเสียงลุ่มตึมตั้มคนมาเฮ็ดมาลองกูจังชัดจังชี้แล้วบัดนี้
<laughs> เสร็จจุมแชร์แล้วเนาะ
เออ
ผีน่ะก็ดี
เนาะ
สิบเอ็ดหมอ
ป๊า
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดอยู่หั่น
เออ โดย
ผู้ชูนก็มี
อืม <chuckles>
โอ้ตัวเองว่าบ่แม่นเขาเฮ็ดเอาแต่เขาแต่ผีอีหลีตัวเองว่าเขาว่าเทียมเขาเนี่ย
อา
เออ
ก็บ่ปากเลยแล้วบัดนี้
เนาะพ่อตู้
โธ่ เขาบัดมาแล้วบัดนี้มามาแต่ลิ้นไผ่ลิ้นนั้นมากลอกนั่นขนาดเนาะเขาว่าโตนะขนาดเนาะ
อืม อืม
ชูบ่จักบ่อีพ่อมันแหละในผีนั่นกูเหยียบมันคอมันว่ะโอ้เก่งเก่งเก่งเขาว่ะขนาดขนาด
<chuckles> เออ เออ
โอ้ยว่าเก่งบ่เก่งก็ร้องมึงแหน่อันจำผีว่ะ
บ่ธรรมดาเนาะพ่อตู้นี่เนาะ
นี่นะนี่บ้านห้วยเมานี่หน้าบักพรนี่นะอันดอนกอกนี่บักดำนี่พ่อบักพี่ชังบ้านห้วยเมาก็ตายย้อนนั่นจักเท่าไรคนแหละ
โดย อืม โดย อื
ตายย้อนนั่นเดี๋ยวนี้มันสิมีเพียงนี่มันแปะมันเฮ็ดแปลนเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ม เอ
ก็เฮาเองนี่ไป
เออ
อ
อันเฮ็ดอันอยู่ในหันน่ะ
โอ้
ปราบผีใน
อืม
ไป
หันนี่น่ะ
ไปเฮ็ดไปทำพิธีปราบผีให้เพิ่น
อืม วางกว้างวางแหวนแม่นบ่อัน
เออ
ห้องหลอกห้องไรโอ้ยบ้านห้วยเมานี่
อืม
วังธรรมนี่วังธรรมวังไหลนี่
อื
บัดมันเฮ็ดให้
ม
โกบงวันนี้เนาะเขาไปหาเห็ดนะ
โดย
ใช้ช่อยแขนอยู่ในงา อันนี้ แนงไม้นี่
เออ
ใช้ช่อยคำน่ะ
อืม
เอามาแล้วบ่ฮอดเฮือนช้ำเลือดปากแตกปากดังตาย
อ้าว
จักตัวได้คนหนึ่ง
เออ สร้างว่าแท้พ่อตู้
ตะกี้ตาทวนตา ตาทวนตาหยังก่อ อันหมอทำใหญ่นี่อยู่บ้านห้วยเมาได้
อืม โดย
โดย
ไปเฮ็ดอยู่ได้อัน แปลว่าไปลงอันอยากได้เงินได้คำเด้มันมีเงินมีคำบ่ได้น้อยได้นะบ้านห้วยเมาได้
โอ
อืม
ให้เงินให้คำได้
้
ไปใส่หันอยู่ มันบ่แพ้มันที่บัดนี้ตาย
เออ
คาอยู่หัน จักสิออกเพียงแล้ว
ป๊า เนาะพ่อตู้
มันเป็นงูใหญ่มาเนาะเขาก็เก่งไหน
เออ
สำลำเผานี่งูนั่น
ป๊
ลอย
ปอ
า
เงาเขาใส่ขาดรถเลย
โอ้
ขาดปูดรถได้เขาเห็นนะ
ป๊
อืม
เงานั่น
า
ต้นใหม่มา มาเป่าจอดจอดกันนะงูนั่นลอยไปเฉย
บ่ โอ้
จักชำใดแหละ
ป๊า
เก่งขนาดนั้นไหน
เนาะพ่อตู้เก่งอีหลีนี่เนาะ
เรื่องวิชาผีวิชาคนนี่มันใช่กัน
อ
อันเด้อันบนืคู่คู่กันแท้คู่กันแท้เขาห้องนี่คู่มือนี่
ม โดย
คู่แท้นี่นั่นบ้านนี่นั่น อันคนอยู่มุกนี่
โดย
ไปอันชื่องัวชื่อควายลงมาแต่แต่พวก
อื
อันทั้งเหนือพุ่น
ม
แต่เมืองวังอ่างคำพุ่นตะกี้นะ
โดย
คนอันไทยนะ
โดย
อืม
คนอยู่เมืองไทยนี่ มาฮอดอัน ผู้กันแท้มันเป็นพลานหินอยู่ไกลได้ช่วงร้อยเมตรพุ่นแหละอันพลานหินอันนั้น
อื
ความกว้างมัน
ม โดย
ความไกลมัน
อ๋อเนาะ
มาหารถควายรถพลาด พลาดหินนั่น
เลย
อืม
เลี้ยวบงบนบนควายพลาดนั่น ขาวจ้วงอยู่มันบ่แม่นชาพลานหินมันแกนพลานเงินโลด
โอ
เออ
เงินแต่แต่ข้าวตะกี้เงินอันอันนั้นเงินกี่เงินห้านประเทศนั้น
้ โอ้ โอ้ ๆ ๆ
ปาโทเพิ่นชื่อควายเฮ้ยว่าฉัน
อืม
อืม
ขายควายเพิ่นชื่อควายเฮาแล้วเอาให้เพิ่นควายร้อยตัว น้อยหลายบ่ได้น้อยตัว
โดย ป๊า
แสดงว่าควายกับปะไปเลยบ่แล้วก็เอานั่น
เขาก็ตัดเขาตัดตัดมัดทุกตัวเลยเขาเขาควายปล่อย
ปล่อยเลยแม่นบ่
อืม
โลด
เออ
แล้วมาตายอยู่นี่นี่ ตายอยู่นานซุ้มเอื้อยคอยนี่อัน นี่หน้าซุ้มไม้กระแดงเนี่ยเขาจนห้องหน้าหน้าคอควายนี่หน้าหน้าหน้าเขา
เออ ควายนะพ่อตู้มาตายอยู่หั้นนะ
เบาดำบ่นี่ เบิดเลยตัวตายอยู่หันเบิด
ป๊า สร้างว่าแท้เนาะ
ผีมันเอาลงมา
เออ
อัน เขาเอาเขามันเอาไปกองแชน กกกัน อันนี้นะ กกเพียงก่อ อันอยู่ได้นานเขาเบาดับนี่ เอาเขาเอาเขามัน ช้ำโพนบักใหญ่เพื่อแล้วควายลอยตัวเนาะ
อืม โยเนาะเนาะพ่อตู้
แม่นเลย
เอาเอาแต่เขาเขามันไปเพาะ
เออ
เอาเอาเขาไปกองใช้กกไม้นั่น
อืม
จักจนจนห้องเท้าของมึงหน้าคอควายหน้าคอควาย
โอ
ไหน
เออ
้
ชื่อหน้าอันอันนี้เนี่ย
มันมีที่ไปที่มาเนาะจังของชื่อมันเนาะ
อืมหน้าคอควายนี่บ้านห้วยเมานี่ไปโรดไปถามโรดก็ได้
เออ โด
ใครว่าถามใช้หน้าคอควายเขาชี้ใส่โรด
ย ๆ ๆ โอ
อันกองเขาควายนั่นช้ำโพนบักใหญ่เพื่อแล้วควายลอยโต
เออ้
ป๊
ผีนั่นแหละเห็ด
อืม
า
เขาตัดเขาเขาจะมาหลอมหล่อเอาอันเงินนั่น
อื
หล่อเป็นเงิน
อืม
ม อือ
จักที่ว่ามันหลอมหลอมเอาเงินเขาก็มัดไม่อันค่าน้ำเงินเขาก็หูจักได้บัดนี้
อืม
สิเว้าชูพังให้มันชุดอันเรื่องอันเงินนั่นอยู่ได้นี่นะ
โดย
บ้านนี้เลยบ้านห้วยเมาเลยไปไปหาเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะ
โดย
ความไปหมกหมู่เจ้าอยู่ไสวะอยู่บ้านห้วยเมา
อืม
อืม
หมู่เจ้าจากมาหยังมาหาเงินเงินอยู่ในบ้านหมู่เจ้านั่น
อืม
อืม
เอาขวาเขาทำสิเอาเขาอ่ะ
อืม
เออ
เอามันอยู่ในใช้เขาก็บอกให้หมู่คอยอันหมายเมียนอันเอามาหินเนี่ยมาหินโยกก้อนสมักผ้าออกมานี่
อื
โย
ม ส่ำใดประตู
มีระหว่างร้อยเมตรแต่
ว้า
ป๊าเด้อ
เขาอันกองเลียนกันไปเขาหมายเมียนได้หาใดเ
โอ
บ่
้
ขาหมายวัดเขามาเลยเขาจะคุจักว่าอัน
เออ
อยู่ในหันมันมีมีเงินน่ะนะ
โดย
บ้านนี้แหละตัวเองนี่ก็มีมีอาจารย์คนนึงแล้วก็ไปนำกันเขาว่าเขาว่าอยากให้ไปลงเอาเงินหันนะ
อืม
ไปเถอะไปเบิ่งมันไปแล้วไปแล้วเห็นดอกว่าฉันนั้นบ่อนเขาหมายเมียนไป
อืม
ปาถึงก้อนมาขีนตุ๊ตัวช้ำมันอันทั้งอันอันนี้ก็มี
ป๊า
อืม
เขาที่แม่นเขาหามมา
เนาะประตู
บ่แม่นดอกอันแบบผู้เดียวนั่นเขาเอาลงมาแต่เขาเอา
หามเลยเนาะ
โดย
คนมาแต่ห้องคนหินน้ำหน่อมันเป็นก้อนชะงูชะงูอยู่เด้บ่เนี่ย
เออ
เอ
แม่นแหละ
มาเขาก็เลี้ยนกันไปเปิ้นแล้ว
อ อืม
นี่เขาว่าว่างนี่แหละแล้วอาจารย์ว่าแล้วไปเบิ่งง้าวเขาง้าวอันชุมมันมาเอาอันนั้นน่ะง้าวอันพวกอันพ่อค้าควายน่ะ
อืม
เออ
เขาเม่นในโกน
โอ
แล้วไปเบิ่งบ่เนี่ยโย่ผู้นี้จักสิช้ำมันบ่แม่นนั่นดอก
้ ส่ำใดประตู
ง้าวเบิดดวงน่ะแปลว่ายังแต่ฉันมันช้ำนี่ช้ำนี่แหละ
โอ
ยาวกับปานนี้ปานนี้ก็มีหลังอันก็ชันชันช้ำนี้ก็มี
้ โอ้
ด้ามมันน่ะก็โอ้เขาเฮ็ดคักได
อื
อืม
ด้ามนั่นก็
ม
กระดูกกระดูกจักก็เป็นกระดูกหยังบัดนี้มาใส่โอ้ยคักกะลีเขาง้าวเขาน่ะแล้วเขาเอาเมียในโกนเขาบอกไปเบิ่งปะไปไปเบิ่งว่าซั่น
อื ม อืม
บ่เดี๋ยวเห็นแต่เขาอันเขาปาบ่นะ
เออ
อันที่ว่าเครื่องของเขาเอาเอามาน่ะเขาง้าวงี้ตะกี้คนตะกี้เขาพายง้าวได้
อืม
ไปหาค้าขายง่ายมือนี่มีแต่ง้าวได้
โอ้
บัดนี้ไปเบิ่งในโกนน่ะป้าเถอะนี่นี่ก็คันเขาบ่ทางบ่บ่บ่แปลนบ่หยังนะหั่นก็ไปเบิ่งก็ก็เห็นโลด
มีอยู่บ่ยังเห็นอยู่แม่นบ่
อืมเห็นติประตู
หักชิหักชีเฮียนเบิดแล้วมันแปลว่ามันเข้าเมี่ยงนะเมี่ยงกินนั่น
แม่นแล้วเมี่ยงกินแน่เนาะ
อืมอือๆ
หลังอันก็ยังโอ้ย
บ่มีไผกล้าต้องเดะเนาะประตูเนาะ
โหย่านเด้
เขาย้าน
เนาะ
แปลว่าผีนะมันเข็ดขนาดนี้นะ
เนาะ
โอ้
จังว่า
โดย
คู่มือในนั้นตะกี้น่ะนะเขาแม่อีแลแม่อีแลลัดนี่
อืม
มันละมันขายบ่คือสิแม่นขายให้ชุมมันบ้านพี่นี้จักสิแม่นพี่เหนือหรือพี่ใต้บ่ได้ถามเขา
อื ม โดย
อันบ่อนอันนาทงนั้นน่ะ
โอ้
ชื่อมันน่ะนา นาคูกันแท้เขาห้องชื่อนาอันทงนั่น
อืม
ม
นะ คูกันแท้แปลว่าเขาเอามาขีนนั่น
โดย
เลี้ยนกันไปนะเขาว่าคันนานะคันแท้เขาห้อง
โอ
อืม
้
แต่โบราณเพิ่นห้องคันแท้
แม่นแหละ
โดย
คู่มือนี่เฮาห้องคันนา
อืมโดย
หรือหรือฮ้องอีกอย่างก็คือคันแทนาแม่นบ่
อืมจังซี่นะ และเออแล้วเราจะใช้ชื่ออันนาทงนั่นนะ
<laughs> ฮ้องรวมกัน
นาคูกันแท้เขาห้อง
เอ อ
เออ
นั่นนะ ใช่นั่น คู่มือนี่ก็ไปเบิ่งกะเฮโลดนี่
โดย อื
บ่แม่นว่าสิ
ม
ผู้นั้นสิมั่งสิหยังย่านเด้
บ่มีไผกล้าเฮ็ดเนาะ
ย่านผีนะหั่นน่ะ
ย้านของตาบ่เห็นเนาะตู้เนาะ
เออย่านของเตาบ่เห็นเนาะฮัก
อืม
เขาเฮ็ดนาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ตัวเองแหละไปปราบผีนะหั่นน่ะ
อืม
ถ้าว่าไผต้องการ ผีนั่นเข็ดเอออยู่ในไร่ในนาในหัวในสวนในไสก็ตามผีนั่นมาโลดมาหาเฮานี่
ตกผีเลยบ่ตุ
โดย
เฮาสิไปชำระออกบ่ให้มีกินโลดเรื่องผีได้
โดย
โดยโดย
อยากผีปอบผีโพงผีเป้าผีหยังก็ตามผีอยู่ในบ้านในเฮือนน่ะก็ตาม
อืม โดย
หมอนี่มันบ่ออกปากหากเสียงกินบ้านกินเมืองแล้วมาโลดมาหานี่
อื
บ่ให้มันฮอดพ่อมือ
ม
อืม
มันบอกคักบันหยังแต่มัน